แล้วน้องดองอ่ะมาขึ้นพาดบ่ากันนะ
ไม่รู้จักคำจะทำ
หนึ่งสองจ้ำฮือปั๊ม โอเค อ่ะไป เร็วเร็วเลย
พี่น้อง
น้องเป็นยังไงบ้างหน้าตาน้องโอเคไหม
ใจ ใจครับอะไรอ่ะโอ้ยอะไรครับ
บอกพี่ๆมาช่วยแม่เลี้ยง
โอเค เออเอ้อ
อู เย่เย่เย่ดีใจจังเลย
ห้องเดียววะนี่เขาเอี่ยมเลยอ่ะ
แล้วน้องจะร้องทำไม ฮะ น้องจะย้องทำไมนั่น
เออเลยอยู่
น้องจะย้องทำไมหรอ โอ้โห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 
เด่นน้ำลายได้ปะ
น้องไม่อยากอยู่กับแม่หรอ น้องไม่อยากอยู่กับแม่หรอ
น่าจะสบายตัวแล้ว
บอกพี่ๆอ่ะ บอกพี่ๆเขามาเลี้ยงช่วยแม่หน่อย
จิหลับแล้ว
หนูกินไฟเบอร์พี่ย่าแล้ว ขับถ่ายดีมากค่ะอยากได้ไฟเบอร์อีกค่ะ จึง
หลับแล้ว เออค่อยๆนะ
แม่ขายของอยู่ พี่ๆเขารอกดไฟเบอร์เนี่ย ไปบอกว่าเติมสต็อกให้หรือยัง
เติมแล้ว
เติมแล้วใช่ไหม อ่ะทุกคนเตรียมกดนะคะให้ยี่สิบออเดอร์ ให้ยี่สิบออเดอร์มาหนูปักตะกร้าให้จากราคาสามร้อยเก้าสิบราคานี้ที่จะขึ้นจะให้ยี่สิบคนนะพี่ๆดูได้เลยนะ เอาเอาเอา ตอนนี้ขึ้นราคาไหนสามเก้าศูนย์ใช่ไหมพี่ๆ
ใช่ แสดงว่ามาทันเหตุ
มันขึ้นสามเก้าศูนย์ใช่ไหม ไม่ขึ้นหนึ่งแถมหนึ่งหรอคะพี่ แม่นั่นแหละเป็นอะไร ให้โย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  ยังไงหรอ อะยังไงหรอหรอหรอ
เยี่ยม
ทำไมน้องทำอย่างนั้นนะ
อะไรอ่ะ แม่หัวเราะหนูทำไม
ฮะ ฮะน้องมองทำไม มองกล้องแล้วก็มองแม่ อย่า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  อย่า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 
เออ
น่ารักจังลูกรู้จักหัวสปอมเดี๋ยวเนี่ย หัวกระปิ่น
น่ารักจังเหรอลูก น่ารักจังเหรอครับลูก น่ารักเหรอครับลูก
อะไรอ่ะพี่พี่อะไรหรอ พี่พี่อะไรหรอ พี่พี่
อืม
อะไรหรอพี่พี่ อะไรหรอพี่พี่อะไรหรอ
อะไรเหรอ พี่พี่มาดูคาโลเหรอครับ
พี่มาดูคาโลเหรอ
มาดูคาโลเหรอครับ
โอ้นิ่งเลยคาโลอยากคุยกับพี่พี่จังเลยคุยยังไม่เป็นเลยอ่ะ คาโลคุยกับพี่พี่ไม่เป็นเลยเวลายิ้มน่ารักมากพี่โอทันช็อตเด็ดแน่เลยตะกี้
พี่โอบันทึกตั้งแต่ต้นจนจบ
คาโลเบ่งอึเอ้ยโอ้ย
ท้องแล้วอ่ะ อิ่มด้วยอ่ะแม่
จันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
อันนี้คือหลับเลย
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หลับแล้วเหลือกตา แป้งนม
อืม
ไม่เหลือกตาครับหลับดีๆ
คาโลออก
น้องย่าน้ำหัวปีสั่งใน TikTok ไหมใช่ค่ะใน
ออกกล้อง
TikTok มีค่ะ ตะกร้าแบบมิวพัทแอนมอนะคะ หนูลงตะกร้าไว้จริงๆอ่ะพี่ๆแต่ว่าทีเนี้ยตะกร้ามันโดนลบ โอเคค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ้าคารูไปนอนตรงนั้นนะคะ เอา สรุปทำท่าหลับเหรอ ทำท่าหลับเหรอ หยอ หยอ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 
หลับที่ละแป๊บละแป๊บเลย
โอเคไหม ตอนนี้สั่งได้ไหมคะ มัน ตอนนี้สั่งได้ไหมหรอ พี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์ใน TikTok อะ search หาได้เลย น้ำหัวปีมิวพัทแอนมอ มันจะขึ้นเลยนะคะ จะขึ้นเลยไปน้องไปนอนไป ไหนไหน เงา นี่พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
อืม เช็ดปากยังกินนมอ่ะเช็ดปากหน่อย
เช็ดแล้ว
มันเป็นคราบอยู่ อือหือ
ตัวเองเหมือนลูกอยากเลย
อืม อืมเดี๋ยวจับวันนี้เช็ดปากไว้หน่อย
หนึ่งสองสามว้าว หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ลอง